สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้วจารย์เต๋อสวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ วันนี้เป็นงานวันเกิดเพื่อนผมแล้วผมจะเอาไปซื้อ ผมนัดรวมตัวกับเพื่อนไว้แล้ววันเนี้ยตอนเย็นแต่ว่าไปนั่งบ้านไปนั่งชิลนั่งบ้านเพื่อน นั่งยาวๆแต่เดี๋ยววันเนี้ยผมจะเซอร์ไพรส์เพื่อนนะว่าซื้อเค้กซื้ออะไรมา Happy Birthday เพื่อนหน่อยแต่เดี๋ยวผมจะออกไปรับเพื่อนละ แต่นี่เพื่อนคนนะไม่ใช่วันเกิดเพื่อนผมออกไปรับเพื่อนที่หอข้างๆออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อเค้กกับเพื่อนแล้วผมก็ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนแบบว่า ตกใจอะเพื่อนไม่รู้ผมบอกเพื่อนว่าผมออกมากินข้าวแป๊บนึงแล้วผมจะ Happy Birthday คาห้องเลยแล้วตอนเย็นผมก็ไปบ้านเพื่อน ไปนั่งชิลนั่งจิบเหล้าจิบเบียร์จิบอะไรแบบอะไรเนี้ย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอน Happy Birthday เพื่อน ซื้อเค้กมา Happy Birthday เพื่อนนะทุกคนผมมารับเพื่อนผมแล้วครับ เพิ่งแต่งตัวเสร็จ
ลืมไปติดตามไอ้นาหนึ่งห้าหกด้วยนะครับ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อันนี้ช่องจารย์เต๋อ
ครับไป
ผมซื้อเค้กมาแล้วนะทุกคนจะรอแบบว่า Happy Birthday เลย นี่ก็น้องหมิงจากช่องแบททีนะทุกคน
เอ็นอาหนึ่งห้าหกแบทีด้วยครับสองทีสองนะ
แบททีแบทที NR หนึ่งห้าหกที่ไหนไม่รู้ว่าไม่รู้จัก รู้จักกับช่องจารย์เต๋อนะทุกคน
Wow.
ผมอยู่คอนโดย่านดัง
เฮ้ยอยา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 
อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะไป Happy Birthday เพื่อนผมละเย็นนี่รอแม่งอาบน้ำโคตรนานอะ
โอ้โหอาบน้ำไหวที่สุดในโลกแล้วเสือจริง
แต่เข้าไปเข้าไปในห้องนี้เห็นแต่แบบว่า เศษกระดาษเช็ดชู่ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะนี่กระดาษเช็ดชู่นี่โยนอยู่ข้างเตียงผมก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรหรือเปล่า เช็ดน้ำมูกหรือว่าเช็ดอะไรหรือเปล่า
เป็นหวัดเป็นหวัดคืนนี้เป็นหวัดนิดนึงครับ
แต่ว่าเข้ามาทีไรก็เห็นวางอยู่ทุกที่อะ
เป็นหวัดเป็นหวัดนิดนึงคืนนี้
วาง
เป็นหวัด
ไม่รู้ทำอะไรตอนคืนแล้ว
เป็นหวัด
ทิ้งหรือเปล่า
เป็นหวัดครับอย่าลืมไปติดตามช่องของผมกันนะครับนาที
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะทุกคน
ก็อีกนานของผมตรงนี้ด้วยตึกขึ้นได้ด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นให้ช่องแบททีนะทุกคนแล้วก็ NR หนึ่งห้าหก
เออยี่ต้องขึ้นด้วยดิคุณเป็นคนตัดต่อนะ
ช่องผม
เออขึ้นด้วยขึ้นด้วยนะแท็บ
ช่องผมมันสุดอยู่แล้ว
แท็บแล้วก็ขึ้นแบ็คทีตรงนี้แล้วก็เอ็นอา
เอา IG ด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไอจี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 ไม่ต้อง
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้น NR หนึ่งห้าหกให้
เอ็นอาหนึ่งหกพอ
แล้วเดี๋ยวไปติดตามด้วยนะ ช่องจารย์เต๋อติดตามดี จะได้แบบว่า เดี๋ยวผมจะพา พาไปมิกกับช่องแบททีหน่อยนะ
นาหนึ่งหาหกด้วยนะครับ
สามช่องเรานี่รวมกันนะสามคน
สาม
เด็ก
เอาแบบทีเดียวเลย
เด็กเลวเด็กเลวสามคนอีกแล้วเอาเดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนนี้ผม Happy Birthday เพื่อนครับมาทุกคนผมได้เค้กผมได้เค้กมาแล้วเดี๋ยวไป Happy Happy Birthday มันกันนี่ว่าเด็ก เด็กกระโปรงข้างห้องนะเด็กกระโปรงข้างห้องนะทุกคน อะไรวะ
มีมีฟ้องด้วยเหรอ
เฮ้ยไปจุดตรงนู้นดีกว่าไปจุดหน้าห้องดีกว่า
พี่พี่เสื้อแดงเซอร์จังครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมี
ว่าว่าข้างในมันจะทำอะไรอยู่วะ
เอ่อตำอะเฮ้ยต้องมันตำแล้ว
ไม่แน่ ไม่แน่เลยเปิดไปตกใจครับ
มันชอบตำด้วย
แต่เขาร้องไหม
ฮะ
ร้อง
ร้องให้กูร้องเฮ้ยทำไมแค่เนี้ย
เออเอา
ตองก่อนชิมตอง
เช็คก่อนเช็คก่อนทีมอ๋อ
อ้าวดับเทียนดับ
Happy birthday to you
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
Day to you
โอ้โหกูว่าแล้ว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้ยเป่าดิเป่าดิเอ้ยไอไออาร์มเป่าดิอะอื้อหือ
ขอบคุณครับ อุ้ยแรงอยู่นะกินอะ
อื้อหือไม่แปลงนี่ว่า
ขอบคุณครับครับ ก็กูว่าแล้วกูโทรไปไอ้ไอ้ไอ้ที่นี่กำลังแปรงฟัน กูว่าแล้วออกไปไหนแต่งตัวหล่อด้วย
ที่แรกนึกว่าเข้าเข้ามาไม่รู้จะตำอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะแม่ก็เลยต้องค่อยๆแง้มประตูเปิดมา
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้ว
ร้องไห้เลย
เอ้ยร้องไห้อีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ
ร้องไห้อีกแล้ว
กี่ขี้ไปไอ้เหี้ย
โอ้ย
อารมณ์แบบไหนนะคือต้องเซ็นเซอร์หัวนมกูด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเซ็นไม่ต้องเซ็น
ปล่อย
โอเคไม่
ช่อง
ปล่อยปล่อยยาวเลยช่องเนี้ย
ต้องเซ็น บอยาวช่องนี้ช่องนี้
ช่องช่องอะไรนะ
จารย์เต๋อจารย์เต๋อเจอแล้ว
อ๋ออ๋ออาจารย์เต๋อ
เราเราไปซื้อกันแต่ตอนไหนนะ
ซื้อมานานแล้วซื้อมาตั้งแต่
ทองอันนี้ที่ติดลูกนิมิตวัด
เฮ้ยเอาดีใช่เหรอเหี้ยบ้าไปเลยไอ้สัส
เออซื้อ ซื้อมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วก็ไว้ยังไม่ได้กิน
โหเยอะมาก
รอมึงคนเดียวเนี่ย
รอรอให้มึงคนเดียวเลยน่ะสองปีนะอือหือ
อื้อหือไอ้เหี้ยจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยทดสอบนะ
โอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยกลิ่นขี้จริงว่ะ
เอาจริงจริงป่ะ จริงป่ะขอบคุณครับว่า
ครับ
ขอขอบคุณมากๆครับอ่าวันนี้ไปป่าบ้านได้ไหม
เฮ้ยเอ้ยอย่าบอกพิกัดดิ
ไปดิ
อะไรแบบมีกัดอะไรชิมได้ไหมอะ
โอ้ย ไม่ไปอ่ะ ไม่มีตังค์
เฮ้ยเต๋อเหี้ยมันน่าอร่อยมากเลยเฮ้ยอร่อยอร่อย
คือเหี้ยอะไรมึง
ครับก็ฝากกด dislike แล้วก็กดเลิกติดตามอ๋อโทษที
ฮะไม่ใช่ กดไลค์กดแชร์
เออฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไปบ้านเพื่อนอีกนั่งยาวๆ
แล้วก็เดี๋ยวมีไปบ้านเพื่อนไปนั่งยาวๆก็
ตอนนี้ก็เซอร์ไพรส์แรกๆก่อนแล้วเดี๋ยวไป
ครับอันนี้แรกๆนี้แรกๆนะ
เดี๋ยวไปรวมตัวอีกที
ไม่
ไม่ไม่
นึง
มึง
แล้วมึงอะตากล้องอะมึงฟันเหลืองอะไรอะ
ไม่มึงอะรู้เยอะไอ้ยี่มึงไม่ใช่ช่องมึงไปไกลมึงอะ
เอาก็ไว้
ก็
เออ
เจอกันเฮ้ยมึงมึงต้องพูด
เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป เดี๋ยวเจอกัน
เออ
ไม่รอไม่สิทธิ์ไม่คลา
อ่าทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บ้านเพื่อนผมแล้วนะ ถึงบ้านเพื่อนผมแล้ว ซื้อของซื้ออะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอพวกเพื่อนๆมาอะไรมา เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศชิลๆนั่งกินเหล้ากินเบียร์นิดหน่อยสังสรรค์กันนิดหน่อย ชิวๆนี้ จะเจอกันตอนเพื่อนมาแล้วกันนะครับ
เราก็เลื้อนด้วยอ่ะคือหนึ่งเลยแล้วก็บางทีแบบ คือถามว่าอายไหมบางทีไปตลาดไปอะไรก็มีมีบ้างครับ แต่ว่าทรงมันเป็นเงี้ย
ทำไง
ครับมันมันจะทำไงได้ใช่ไหมแฟนบางทีก็ถามว่าเออเราเจอสาวเมื่อกี้การ์ดอะไรเงี้ยก็ถามว่าจะไปเผยใจบ้างไหมเนี่ยเราเราเราไม่นะไม่ครับเพราะว่าเราเห็นแฟนเรา มันมันมันตีเราไงบางทีไปมีไปมีคนอื่นไปไปมีคนอื่นมันก็ตี
เรื่องผู้หญิงนี่มีเข้ามาบ้างไหม
โอ้ไม่
แล้วทุกคนกลับมาถึงห้องละกลับมาถึง
เชี่ยโคตรช่ำไอ้สัส
ไม่เมาครับไม่เมา
ก็ยังไหวอยู่อะตึงอะ
ไม่หล่อแต่เลียวอะ
เดี๋ยวนี้ขออนุญาตไม่แชร์นะครับ เดี๋ยวแม่เห็นนะครับ
คือผมพูดตามตรงนะ คือวันนี้แบบเงียบชั้นห้าไอ้เต๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ใครก็กดลิฟต์ผิดวะ
กูไม่ได้กดอะกดชั้นเจ็ดไอ้สัตว์
เอาแล้วเฮียแล้วไป
อันนี้สาระ
เฮ้ยเมื่อกี้กูว่ากูก็เห็นมึงกดชั้นเจ็ดอะ
เชี่ยแล้วไป
ทำไมกดชั้นเจ็ดกูไม่ได้กดชั้นห้าเลยเมื่อกี้เนะ
เชี่ยแล้วไป
แล้วเออที่ช่างแม่ง
ปึ้งไอ้ยี่ลิฟต์ดับสัตว์
คือเอาจริงๆก็คือแบบไม่มีอะไรเยอะ เจอทรงซ้อเจออะไรเงี้ยนี่ชั้นอะไรชั้นเจ็ดอะ
ตามมาครับก็เป็นคลิปแค่นี้ครับ อย่าลืมไปติดตามแบททีด้วยนะครับ
อย่าลืมไปติดตามช่องแบททีแล้วก็ NR 1 R 6แล้วก็
อ่านะครับผมครับ แล้วก็ช่อง
ช่องของจานเต๋อนะ
ช่อง
ช่องดังที่สุดในปัตตภี
ที่ ที่นี่ไปไว้
ที่กำลังสร้าง ตอนนี้ก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ไม่คือ เอาตรงๆก็คือแบบว่า ผมบอกว่าเพื่อนผมจะปิดช่องแล้วคุณครูจะอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยปากเหม็น โอ้ยเหี้ยกินบุหรี่อะ
ฝากกดไลค์
กินสูบบุหรี่อะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
เหี้ยทำไม เอ้ยทำไมเวลา
บาย
อึดอัด กูหล่อ
เรียนคณะอะไรคะโอ้ยการขนส่งวะแบบมือเลยค่ะนี่ว่าให้ชิมนะ ถ้าไม่อร่อยก็กลับมาอุดหนุนเราได้เราชื่อแท็กนะเบอร์แรกจะอยู่หน้ากล่องถ้าอุดหนุนอะเรารวยมากเลยนะเว้ยบนลูกเราไม่มีแล้วเว้ยแต่เงินในบัญชีเท่ากับเบอร์โทรศัพท์